รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการเพ็ทจ้ามาแล้วครับ เตรียมหัวใจไว้พบกับโลกของสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักกับพิธีกรหนุ่มสุดหล่อพี่เชน ธนานั่นเองครับ
ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงนะแต่ว่าสำหรับไซบีเรียนแล้วก็ผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนในครอบครัว
กับความน่ารักสดใสแสนสน
มันผูกพันกันเกินสุนัขอ่ะอธิบายไม่ถูก
และภารกิจแรกของรายการในวันนี้ขอบอกว่าห้ามพลาดเลยนะครับ เมื่อน้องแพรวาสาวน้อยมหัศจรรย์ขอวางไมค์ชั่วคราวเพราะเธออยากเลี้ยงน้องหมาแต่ติดตรงที่คุณป้าคนสวยไม่ยอมให้ขอพี่เชนช่วยด้วยนะ
ผมรับประกันว่าผมจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีนะครับจูงใจคุณป้าให้ยอมให้น้องแพรวาเลี้ยงไซบีเรียนให้ได้ครับสู้ตายครับ
งานนี้ต้องเอาใจช่วยพี่เชนด้วยนะครับ ไปที่บ้านน้องแพรวากันเลยดีกว่า และนี่เลยครับน้องแพรวาคนเก่งของเราอายุแค่8 ขวบเท่านั้นแต่อยากจะเลี้ยงน้องหมาแล้วอยากรู้เหมือนกันว่าอยากเลี้ยงพันธุ์อะไรเอ่ย
อยากเลี้ยงพันธุ์ไซบีเรีย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันดูน่ารักอะค่ะ แล้วพอมันโตมาแล้วน้องก็ขี่ได้ด้วยอะ
โอ้ยเลี้ยงให้น้องขี่งานนี้น้องไซบีเรียนของเรามีเหนื่อย ว่าแต่แพรวารู้จักมันดีแค่ไหนครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่หนูรู้ว่ามันแบบว่าเป็นหมาหิมะอะค่ะ
หมาหิมะ
ที่มันอยู่ในหิมะอะค่ะ
อ้าวแต่ที่บ้านแพรวามีหิมะหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีค่ะ
อ้าวแล้วจะเลี้ยงได้เหรออย่างเงี้ย
<laughs> บ้านใครมันจะมีหิมะล่ะครับพี่ไหนซ้อมอ้อนคุณป้าให้ดูหน่อยสิครับ
ขอเลี้ยงไซบีเรียนหน่อยนะคะ
ถ้าไม่มีเวลาไม่อยากให้เลี้ยงค่ะ อย่างที่เคยเราเคยมีประสบการณ์มาว่ามันไม่มีเวลาก็สงสารหมา ก็น้องแพรวาเลี้ยงตุ๊กตาหมาดีกว่าไหมคะ <laughs> เวลาหนูเบื่อหนูก็เอาไปเก็บ เวลาหนูอยากเล่นหนูก็เอาออกมา
คุณป้ามีเหตุผลไม่ยอมให้น้องแพรวาเลี้ยงแบบนี้เห็นทีต้องให้พี่เชนช่วยเปลี่ยนใจแล้วล่ะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อความมั่นใจนะครับผมมี5ข้อดีและ5ข้อเสียให้คุณป้าได้ตัดสินใจนะเพราะว่าก็ไม่ได้อยู่ฝั่งน้องแพรวาฝ่ายเดียวนะเราก็ต้องเข้าใจผู้ใหญ่ด้วยเข้าใจไหมคะน้องแพรวาโอเคครับมาเริ่มที่ข้อแรกเลยนะครับสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ยร่าเริงแรงเยอะแต่ข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือชอบทำลายข้าวของ ถ้าเกิดว่าเราพาเขาไปวิ่งไม่ถึง limit แรงที่เขามีเนี่ยรับรองว่าเขาทำลายข้าวของแน่นอน ข้อ2นะครับปลุกตอนเช้าได้แต่ว่าในทางกลับกันก็อาจจะรำคาญได้ เพราะว่าเขาชอบคุยกับเราชอบหอนชอบปลุกบางทีก็จะกลายเป็นเรื่องรำคาญไปนะครับมาดูข้อที่3นะครับ1 เดือนอาบน้ำได้เลยแต่ว่าข้อเสียก็คือขนแห้งช้าขนเขาจะมีหลายชั้นมากต้องเป่าไดกันแบบค่อนข้างนานนะครับมาถึงข้อ4ครับหน้าดุหน้าหล่อแต่ข้อเสียก็คือหน้าดุจริงแต่ว่าโจรผู้ร้ายมาปุ๊บเขากระโดดเล่นด้วยเลย เป็นข้อเสีย พาเข้าบ้านด้วยนะครับและข้อสุดท้ายครับไม่มีกลิ่นตัวเป็นสุนัขที่รักความสะอาดแต่ข้อเสียก็คือขนเยอะนั่นเองบางทีเขาจะมีหน้าผลัดขนด้วยก็ทำให้ขนนี่เต็มบ้านเลยเป็นยังไงทั้ง5ข้อนี้
มาคะซื้อให้หน่อยนะคะ
โอ้โห
อยากได้จริงเหรอคะ
โอ้โหเรียกว่าอ้อนออกสื่อเลยครับคุณผู้ชม งานนี้พี่เชนเลยขอสำรวจพื้นที่รอบๆบ้าน ว่าเหมาะแก่การเลี้ยงน้องหมาไซบีเรียนหรือไม่ ซึ่งบ้านน้องแพรวามีพื้นที่ แต่อาจต้องจัดเก็บของให้เป็นระเบียบขึ้น เพราะเจ้าฮัสกี้นั้นแรงเยอะมาก และชอบเล่นทำลายข้าวของที่วางอยู่ด้วยแหละครับคุณผู้ชม
อยากเลี้ยงแค่ไหน
อยากเลี้ยงมากเลยค่ะ
เหรอ เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่ายอมเต้นให้พี่เชนกับคุณป้าดูนะเดี๋ยวพี่เชนจะพาไปดูไซบีเรียนของจริง เอามาพร้อมเลย1 2 3
แหมเล่นโชว์สเต็ปซะเหนื่อยเลยครับงานนี้ และพี่เชนก็พาน้องแพรวาและคุณป้ามาที่ร้าน True Love Cafe
เอาละครับคุณป้ากับน้องแพรวาครับก่อนที่จะเดินทางไปอีกหลาย ๆ ที่นะครับผมพาแวะมาทานอาหารว่างก่อนลองท้องก่อนนะครับนี่เลยครับ True Love Cafe นะครับโอเคไหมดีไหม
ดีค่ะ
ดีไหมไปกินเค้กสักก้อนนะอ้าวไปงั้นไม่ต้องเสียเวลาไปกันเลย
ช่วง Pet Society
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน True Love Cafe นะครับก็พาคุณป้าแล้วก็น้องแพรวาครับมาที่นี่เลยงงไหมว่าทำไมถึงมาที่นี่
งงไหมคะงง
งงนี่พามาทานเค้กนี่แหละ <laughs> พักเหนื่อยไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยก็จะมีทั้งขนมเค้กของว่างนะครับแล้วก็มีไฮไลท์ที่เด็ดสุดก็คือเขาจะมีการปล่อยน้องไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ยมาวิ่งด้านหลังของทั้งสองคนเนี่ยนะครับเพื่อสำหรับคนที่บางคนอยู่คอนโดหรือว่ายังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะเลี้ยงไซบีเรียนดีไหมนะครับก็เลยมาดูเหมือนลักษณะนิสัยกันก่อน
<laughs> อืม ค่ะ อืม ชอบไหมคะ
ดีไหมตื่นเต้นไหม
ต้องตื่นเต้นกันหน่อยละครับเพราะจะได้เจอน้องไซบีเรียนตัวจริงแล้ว และถึงเวลาที่พี่ปอเจ้าของร้าน True Love Cafe จะแจกถุงพลาสติก เพื่อใส่ป้องกันเชื้อโรคจากคนที่มาเยี่ยมชมครับ และต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ
นี่โอ้โห
โอ้ยตัวเล็ก
มีตัวเล็กด้วยคืออะไรเนี่ย
ไม่สบายอะ
เราจะแบ่งเครื่องพ่นแอลกอฮอล์อันนี้สองมือพร้อมกันเชิญเลยค่ะ
โอเคครับเรียบร้อย
และถึงเวลาที่ได้สัมผัสเจ้าไซบีเรียนแล้ว น้องแพรวาของเราดูมีความสุขมากเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับพี่ปอนะครับเจ้าของร้าน True Love Cafe นะครับสวัสดีครับพี่ปอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมพาคุณป้ากับน้องแพรวาเนี่ยมาศึกษานิสัยของไซบีเรียนเพื่อจะไปตัดสินใจว่าเขาจะเลี้ยงดีไหมครับ
เวลาที่มีลูกค้ามาเนี่ยถ้าเกิดเด็กอายุเท่านี้เนี่ยพี่จะไม่แนะนำให้เลี้ยงเลยบอกตรงๆคือพี่จะเบนประเด็นมาที่คุณพ่อคุณแม่ว่า
ต้องดูว่าผู้ใหญ่สามารถดูแลได้ไหม
คุณพ่อคุณแม่ รักด้วยหรือเปล่าพร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตนี้ไหมนะคะ
ครับ
คือการเลี้ยงไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ยเราต้องฝึกระเบียบวินัยให้กับตัวเขาด้วยทีนี้ถามว่าการฝึกระเบียบวินัยเนี่ย เราต้องฝึกให้ตัวเราก่อน การฝึกระเบียบวินัยให้กับพันธุ์นี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นอย่างน้องเนี่ยถึงบอกว่าต้องควบคุมด้วยคุณพ่อคุณแม่โดยตลอดเวลานะคะพันธุ์ที่
ครับ อืม
friendly กับคนทุกคนนะคะแม้กระทั่งกับเด็กนะคะไม่ทำอันตรายไม่กัดไม่อะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเขาจะเล่นแรง
นั่งลง sit down เลย นั่งลง
เพราะเขาจะประเมินกำลังไม่ถูกว่าถ้าเกิดเขากระโดดเกาะปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดน้องแพรวายืนอยู่เฉยๆเนี่ยล้มแน่นอนอย่างที่บอกนะคะเลี้ยงเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เลี้ยงแล้วให้ข้าวกินแล้วก็แค่วิ่งเล่นให้สวยงามมันมีอะไรอีกมากมายที่เราจะต้องทุ่มเทและเสียสละนะคะอย่างเช่นว่าตอนเขาไม่สบายเนี่ยใครจะดูแล
จะล้มไหม ครับ
มีอีกหลายๆอย่างที่อยากจะบอกก็ถ้าเป็นที่ True Love Cafe นี่เราก็ทำขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์นี้โดยตรงนะคะ
ครับ นะ
เป็นคำแนะนำที่ดีจริงๆ ต้องขอขอบคุณพี่ปอไว้ด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณป้ากับ True Love Cafe ครับแหมได้มาใกล้ชิดไซบีเรียนฮัสกี้แบบนี้
อืม
มั่นใจไหม
ชักเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
ชักเริ่มไม่มั่นใจนะครับเพราะอย่างเมื่อสักครู่พี่ปอก็บอกแล้วว่าถ้าเป็นเด็กตัวเล็กๆแบบนี้อาจจะเลี้ยงดูน้องไซบีเรียนได้ยากเดี๋ยวผมมีเซเลบคนหนึ่งเป็นศิลปินดาราที่แบบว่าหล่อมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะให้คุณป้าและน้องแพรวาเนี่ยได้ไปดูว่าเขาสามารถมีความรับผิดชอบที่จะเลี้ยงสุนัขได้จริงๆนะเผื่อจะได้มั่นใจมากขึ้นดีไหม
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับงั้นไปทางนี้เลยครับมา
ใช่
เมื่อสักครู่เราไปที่คาเฟ่ไซบีเรียนมาแล้ว
ค่ะ
นี่ครับผมจะพาคุณป้าแล้วก็น้องแพรวามาเจอกับ
อืม
ศิลปินดาราดังมากโอ้เอาที่แบบว่าคุณป้าชอบที่สุดคิดว่าหล่อที่สุดในสายตาใครดีครับ
พี่ก้องสหรัฐ
พี่ก้องสหรัฐโอ้ นี่ผมไม่อยากจะโม้คนนี้นะครับหล่อกว่า
อืม
สูงกว่าหุ่นดีกว่าเป๊ะกว่าสุดยอดที่สำคัญนะครับเขาเลี้ยงสัตว์ด้วย
อืม อืม
ก็เลยจะพาคุณป้าแล้วก็น้องแพรวามาดูว่าคนนี้เนี่ยเขามีความรับผิดชอบเหมือนกันนะในการเลี้ยงสัตว์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อมา อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่น้องภูเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
และนี่เลยครับน้องภูอินทัศน์ของเราหล่อกว่าพี่ก้องไหมล่ะครับคุณผู้ชม ช่วง Pet Celebrity
ถามน้องภูดีกว่าว่าเลี้ยงอะไรบ้างที่บ้าน
ที่บ้านเมื่อก่อนเลี้ยงด้วงค่ะเลี้ยงอะไรเลิกเลี้ยงไปแล้วเหลือหนึ่งตัว
มีเลี้ยงด้วงด้วยอ๋อแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็เลี้ยงปลาคาร์ฟครับ
มีปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟมีกี่ตัว
ปลาคาร์ ฟมีประมาณ12 13ตัวแล้วก็ปลาทองอีกหนึ่งตัว
อ๋อมีปลาคาร์ฟประมาณ12ตัวแล้วก็ปลาทอย1ตัวแล้วมีอะไรอีกไหม
ฮะ มีน้องหมาหนึ่งตัวฮะ
น้องหมา1ตัวนี่แหละครับตอนนี้น้องภูอายุเท่าไหร่
10 ขวบพอดีครับ
10 ขวบนี่ฮะโอ้โหมีความรับผิดชอบในการเลี้ยงสัตว์ทั้งหมด 3อย่างเลยนะครับก็เดี๋ยวให้น้องภูพาไปดูสัตว์เลี้ยงของน้องภูได้ไหม
นะ ได้ครับผม
อ้าวไปเชิญคุณป้าด้วยไปจูงน้องแพรวา
ค่ะไป
ครับมาครับ
ไปเลยเร็ว นี่มีกี่ตัวนะหมายสิ
12 13ตัวไม่เกิน13 ตัว
12 ตัวแล้วก็มีปลาทองอีก 1ตัวด้วยโอ้โหถามน้องภูดีกว่าว่าการดูแลยากไหมครับ
ทองหนึ่งตัวตัวเล็กเล็ก ไม่ยากค่ะคือปลาพวกนี้ไม่ต้องดูแลอะไรอยู่แล้วแค่ให้อาหารมันเฉย
แล้วก็นี่มีบ่อกองด้วยใช่ไหม
เขาล่าสุดเพิ่งตายไปตัวหนึ่ง
เอาเหรอทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะสงสัยแพ้คลอรีน
อ้าวเลี้ยงยังไงล่ะครับถึงปล่อยให้ตายได้แล้วจะปรึกษาได้ไหมล่ะครับเนี่ย
บ่อสวยด้วยนะ
นะฮะ
อันนี้น้ำลึกเหมือนกันนะครับ
ก็ลองมิดหัวน้องเขาอะครับ
มีหัวนะ
เล่นเปรียบเทียบซะเห็นภาพจนน้องแพรวาไม่กล้ายืนต่อเลยล่ะครับคุณน้องภู
เปิดตัวพระเอกของน้องภูดีกว่าเป็นไงบ้างตัวนี้
ครับ ครับต้องเรียกว่าไอตัวแสบแต่ว่ามันไม่แสบแบบนี้คิดมันน่ารักมาก
งั้นพาคุณป้ากับแพรวาไปดูได้ไหม
ได้เลยครับตามมาเลยครับผม
เอาไปพาไปเลยครับ ไปเลยไหน
นี่ครับผมมาน่ารักมากอย่างนี้เลย
ไอตัว
สวัสดีจ้ากูดี
โอ้นี่ โอ้โหสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าดีๆนะ
มานี่ นั่งด้วยนะ
นิ่งเลยกู
สวัสดีคุณแม่น้องภูใช่ไหมครับสวัสดีครับ ผมพาคุณป้าของแพรวากับแพรวามาคุยกับน้องภูหน่อยนี่ถามน้องภูดีกว่าว่ากูดี้นี่อายุเท่าไหร่แล้ว
กี่ขวบแล้วนะแม่
2
คือแล้วปีที่สาม
เรียกว่ายังจำไม่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับงานนี้
2 ขวบกว่าเนาะ
2 ขวบจะ 3นะคะปีที่สาม
น้ำท่วมอะค่ะมาตอนน้ำท่วม
อ๋อตั้งแต่ปีน้ำท่วม54จะ3 ปีแล้ว
เท่าไหร่อะจะ
3 ปีปลายปีนี้
เป็นยังไงบ้างครับนิสัยของเขาอยู่กันมา2 ปีกว่า
มันก็ดุบ้างไม่ดุบ้างครับไม่เชื่อเราดูสิคะ
ค่อนข้างนิสัยค่อนข้างดุค่ะเพราะว่ามันโดนตามใจไง
<laughs> ดู อืม
มันนี่แหละ
แล้วแต่ผมก็ชอบนะผมชอบไปแกล้งมันเหมือนกัน
แกล้งให้เขาจะแกล้งแย่ๆแย่
กัดเลยทีนี้
ใช่ค่ะอย่างนั้นแหละเนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยแต่เขาตอนเช้าๆอย่างเงี้ยเวลาเขาจะไปโรงเรียนพอลงมาเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าครูจะไปโรงเรียนใช่ไหมคะเขา
กูจะไปโรงเรียน
ครับ
ก็จะนอนหงายแบบให้ครูอุ้มไปโรงเรียนทุกวัน
อืมเป็นกิจวัตรประจำวันเลย
ค่ะ ใช่เขาจะขึ้นรถไปส่งครูทุกวัน
มันก็สามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งอะฮะ
ครับ
แม่ครับฝากหนะครับ
อ่ะ
แม่จับมานอนหน่อยครับ
เป็น อันนี้คือความสามารถพิเศษแล้วใช่ไหม
ชอบไปนอนหงาย
<laughs> คืออะไรนอนใหญ่ได้
มันจะนอนอย่างเงี้ยทั้งวันแล้วให้เกาอยู่อย่างเงี้ยค่ะพอคือถ้าเขาแบบอยากสบายเขาจะมาเขี่ยเราอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ช่วยเกาให้หน่อย
อ๋อมีประสบการณ์อะไรที่แสบๆหรือว่าอะไรที่ทำให้เราลืมไม่ลงบ้าง เออ
มีค่ะมันแม่โทษผมอย่างเดียวเลยผมจะลงมานอนดูทีวีกูมันนอนอยู่นี่
เออ
แล้วแม่แล้วผมมันก็พุ่งขึ้นมากัดมันกัดโดนตรงนี้พอดีเลย
จริงเหรอกัดลูกตาเลยเหรอ
จริง
ใช่
มันเฉียบเขาเรียกมันก็มันกำลังอ้าปากแล้วมันไม่ได้กัดหรอกมันแบบมันเรียกอะไรมันแบบ
อ๋อ
แล้วแม่ก็มาโทษผมว่าผมไปแกล้งมันผมจะลงมานอนดูทีวี
เออเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย คุณป้ากับน้องแพรวาหรือว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะเลี้ยงน้องหมาสักตัวหนึ่งต้องมีความรู้สึกหรือมีอะไรที่เตรียมพร้อมบ้างครับ
ก็มี
อะไร
ความรัก
ใช่แล้วก็ตั้งใจที่จะเลี้ยงมันนะคะอย่าทอดทิ้งมัน
อันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงหรอกคือ
สงสารมันเยอะๆใช่มันลอยน้ำมา
เอาจริงเหรอลอยน้ำมาเลยเหรอ
ไม่ค่ะ คือตอนนั้นที่น้ำท่วมใช่ไหมคะแล้วบ้านเขาท่วมทั้งชั้นเลยอ่ะเขาก็มาฝากตั้งแต่ตอนนั้นมัน2
ผม
เดือนนะคะ
ครับ
พออยู่ไปพอแบบ
มันชินมันแบบ
มันพอกลับไปมันก็อยู่กับเขาไม่ได้แล้วอ่ะมันก็ร้องหาเราตลอด
เป็นจุดเริ่มต้นที่อบอุ่นนะโอ้ยดู หมั่นไส้จริงๆเลย
แหมแสดงความรักกันอย่างเต็มที่เลยล่ะครับคู่นี้
แล้วน้องภูมีหน้าที่ทำอะไรบ้างจะได้ให้น้องแพรวาทำบ้าง
ก็อย่างที่บอกว่าน้องภูส่วนใหญ่เขาก็จะ
เล่น
เล่นเป็นหลักค่ะเล่นแล้วก็อาจจะแบบอาบน้ำบางทีค่ะ
อาบน้ำเปล่าหรอคะผมเป็นคน
อาบ
ก็ฉีดน้ำ
ช่วยฉีดน้ำอะค่ะแล้วปีหนึ่งก็พาไปฉีดวัคซีนแล้วก็อาบน้ำ
ตัวนี้แข็งแรงมันไม่ค่อยป่วย
มันรู้ว่าเรารักเขาอะ
ใครแกล้งมันมันก็จำอะฮะอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นตอนเด็กๆต้องอย่าไปแกล้งอย่างนั้น
ไอ้จริงๆตัวนี้มันก็ใจดีแต่ว่ามันเอาตามใจมันมากมันเลยดุ
อะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง
ผมจะแสดงความน่ารักอีกจุดหนึ่งของมันให้ดูแม่จับปากให้หน่อยครับ จับปาก
มันจะเสีย
โอ้เจ็บเปล่า เป็นไงบ้างน้องแพรยังอยากเลี้ยงน้องไซบีเรียนอยู่ไหมจ๊ะ เอาอ้อนอ้อนอีกสักทีหนึ่งอ้อนหอมแก้มเลยเร็ว
เปลี่ยนเป็นเล็กๆอย่างนี้ไหมคะ ไซบีเรียนเหรอคะ
ช่วยอ้อนคุณป้าให้ยอมซื้อหมาให้แพรวา
ป่วยวันนี้ป่วยนะคะ
อ๋อน้องภู ขอแทนน้องสาวหน่อย ให้คุณป้า ให้คุณปู
เรียกว่าลงทุนเต็มที่จริงๆครับน้องภู
โอ้ เอาตบมือด้วยช่วยพี่เขาหน่อย เอาขอหน่อยขอ
ให้คุณป้าซื้อ
ไซบีเรียน
หมาไซบีเรียนให้น้องเขา2 ตัวนะคะ
2 ตัวเลยเหรอทำไม2ตัว
ไอตัวของผมไงครับ
ขอบคุณนะขอบคุณพี่ชายขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค
เฮ้ยปูด
เราก็ได้เห็นความน่ารักและความผูกพันของน้องภูกับเจ้ากุดดี้ไม่รู้ว่าคุณป้าของเราจะใจอ่อนหรือยังครับ
อยากเลี้ยงขึ้นมาบ้างหรือยังครับ
เริ่มอยากเลี้ยงแล้วค่ะ
อยากเลี้ยงแล้วนะ
ค่ะ
โอ้เอาแล้วเริ่มอนุมัติแล้ว
น้องแพรค่ะถ้าเกิดเลี้ยงเนี่ยต้องมีหน้าที่เพิ่มนะคะต้องอาบน้ำให้มันให้อาหารมันเก็บอึมันแล้วก็พามันไปฉีดยา ทุกๆวันต้องดูแลมันทำไหวอะคะ
ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน
อ้าว
เอาแล้วไงครับคุณผู้ชม แล้วพี่เชนของเราจะทำอย่างไรต่อไป ต้องติดตามชมแล้วล่ะครับ
มาเลยครับแพรวาและคุณป้าครับนี่ถึงแล้วบ้านของศิลปินสุดหล่อแบบสุดๆแบบสุดๆๆๆที่ผมบอกครับผม
ใครเหรอคะ
เขามีชื่อว่าเชน ธนาครับ
เฮ้ยคุ้นๆเนาะ
คุณนะโอ้โห อันนี้แหละบ้านผมนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะพาไปพบกับพระเอกของผมที่จะทำให้คุณป้าและน้องแพรวามั่นใจมากขึ้นว่าต้องเลี้ยงไซบีเรียนให้ได้พร้อมไหมครับ
ค่ะ พร้อมไหมคะ
อ่ะไปเชิญเลยมาเดี๋ยวพาทัวร์บ้าน
ไป เออ
นี่เลยครับคุณป้ากับแพรวาครับตัวนี้ชื่อว่ามิสเตอร์คูเปอร์
คูเปอร์
ก็อายุ1 ขวบกว่าๆแล้วก็เลี้ยงเขาอย่างดีเลยเพราะว่าจริงๆแล้วพันธุ์นี้เนี่ยจะค่อนข้างมีชื่อเสียงในโลกเป็นหัดเป็นลำไส้อักเสบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนเด็กๆเนี่ยค่อนข้างสำคัญกับเขา เป็นไงน้องแพรวาชอบไหม
ชอบค่ะเจ้าตัวนี้ค่ะเคยหนีออกจากบ้านไหมคะ
โอ้ยคูเปอร์เหรอจริงๆแล้วปัญหานี้ออกจากบ้านนะครับถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากครับคุณป้าครับตัวคูเปอร์เองก็เคยนะแต่ว่าด้วยความที่เขาติดผมเนี่ยก็อาจจะหนีไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เคยพบเจอมาหนีไปไกลมากจนหาไม่เจอก็มีเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยมี pet quiz ครับเกี่ยวกับเรื่องหมาหนีออกจากบ้านเนี่ยแหละครับเพื่อช่วยผู้ชมทางบ้านแล้วก็คุณป้าและน้องแพรวาในเคสที่แบบว่าเกิดอนาคตได้เลี้ยงไซบีเรียนขึ้นมานะครับไปดูพร้อมกันเลยครับว่าแก้ปัญหายังไงดีครับ
ค่ะ
ช่วง Pet Quiz
ยอมรับว่า4 เดือนเนี่ยที่บ้านยังไม่คิดเริ่มจะทำใจเลยค่ะเพราะว่า ทั้งเจ้าของทั้งเซลเนี่ยคือแบบรักมากๆคือเราไม่ได้เลี้ยงเป็นหมาข้างนอกอะเหมือนกับเราเลี้ยงมันเหมือนคนในครอบครัวจริงๆอยู่กับเขานอนกับเขาทานอยู่ด้วยกันของของเขาไม่เคยทิ้งเลยแม้แต่ถ้วยข้าวหรือว่าเบาะที่เขานอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังอยู่ทุกอย่างยังมีความหวังอยู่ทุกๆวันค่ะยังไม่เคยเลิกท้อที่จะตามหาเขา
เอาใจช่วยให้คุณหมิวตามหาเจ้าเจคอบและราพันเซลให้เจอนะครับ ถ้าใครพบเห็นก็ติดต่อมาทางรายการเพ็ทจ้าได้เลยนะครับ
ต้องเข้าใจธรรมชาติของไซบีเรียนฮัสกี้ก่อนว่าเป็นหมา outdoor ชอบวิ่ง ถูกเพาะพันธุ์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการลากเลื่อนหิมะ ชีวิตเขาเนี่ยจะรักการวิ่งเป็นชีวิตจิตใจ จะเลี้ยงไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ยต้องมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ จะเปิดปิดประตูบ้านจะเข้าออกบ้านทุกครั้งต้องเก็บสุนัขก่อน 2 ก็คือแบ่งเวลาพาเขาไปออกกำลังกาย พาไปวิ่งสักวันละครึ่งชั่วโมงจะดีมาก เพื่อให้เขาคลายเครียดและไม่มีความอยากที่จะออกไปออกกำลังกายด้วยตัวเอง อย่างที่ 3 ข้อหนึ่งที่แนะนำคือการฝังไมโครชิป ถ้าสุนัขหายไปแล้วเนี่ยถ้าเรามีไมโครชิป เวลาเรามีคนอื่นเจอสุนัขเรา เขาก็จะสแกนเจอเลขประจำตัวของเรา แล้วเขาก็จะติดตามหาเจ้าของได้
งั้นมาถึงคำถามสำคัญที่ผมต้องถามคุณป้าแล้วผมพาไปมาทั้งวันเนี่ยนะครับเพื่อถามคุณป้าว่าวันนี้อนุญาตให้น้องแพรวาเลี้ยงไซบีเรียนฮัสกี้หรือยังครับ
เอาละครับ สุดท้ายแล้วคุณป้าจะให้น้องแพรวาเลี้ยงหรือไม่
อนุญาตค่ะ
เอ้ย มันต้องอย่างนี้โอ้โหสุดยอดเลยโอ้โห
แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะคะ
อ้าวทำไมอะครับ
ขอให้แพรวาเขาได้หาข้อมูลได้ศึกษาไปจนกว่าเขาจะแน่ใจว่าเขาอยากเลี้ยงจริงๆแล้วเดี๋ยวถึงเวลานั้นจะพาเขาไปซื้อเองเลยค่ะ
นี่เลยเพราะฉะนั้นแพรวาต้องรีบไปหาข้อมูลนะแล้วก็รีบเตรียมตัวเนาะเตรียมตัวตัวเองเพื่อเลี้ยงไซบีเรียนฮัสกี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท้ายที่สุดคุณป้าของเราก็ใจอ่อนยอมให้น้องแพรวาเลี้ยงน้องไซบีเรียนครับ แต่มีข้อแม้ว่าต้องให้ศึกษาทำความเข้าใจและเตรียมความพร้อมให้ดีซะก่อน ยังไงก็เอาใจช่วยน้องแพรวาให้ทำได้สำเร็จนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมีสัตว์เลี้ยงสักตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวหรืออะไรก็ตามนะครับเพื่อจะให้ความสุขกับเราเนี่ยคุณผู้ชมต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่าพร้อมที่จะให้ความสุขกับเขาไหมนะครับรวมถึงการใส่ใจด้วยความรักตลอดชั่วชีวิตของเขานั่นเองนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็หมดเวลาของรายการนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคลิปของสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักนะครับอย่าลืมส่งมาให้ทางรายการตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับเพื่อมาลุ้นรางวัลจากทางรายการนั่นเองนะครับแล้วมาพบกันใหม่กับรายการเพ็ทจ้าสัปดาห์หน้านะครับทุกวันเสาร์ 10 โมงแบบนี้ทางช่อง Modern Night TV นะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขกับสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของทุกคนนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีเร็วชิดาสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับนู่นสวัสดีคนดูนู่นสวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดว่าตอนนี้น้องแพรคงแค่อยากจะเลี้ยงเป็นแค่ความอยากแต่ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลที่มันแท้จริงเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเลี้ยงได้นานแค่ไหนเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เขาไปหาข้อมูลแล้วให้เขา มั่นใจจริงๆว่าเขาอยากเลี้ยงจริงๆ
ก็ต้องไปศึกษาข้อมูลนะคะ หนูก็ต้องไปเก็บบ้านค่ะ แล้วก็เก็บของให้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้หนูเลี้ยงสุนัขค่ะ
คือมันคือความสุขที่มันย้อนเวลากลับมาไม่ได้อะไอการที่เด็กคนหนึ่งมันจะมีสุนัขคนหนึ่งเป็นเพื่อนอะแล้วโตมากับเขาอะ ผมเชื่อเลยว่าแบบถ้าเขาอยู่สัก8 ปี 10 ปีแล้วมันเสียชีวิตไปเนี่ย มันต้องร้องไห้อะมันคือคนในครอบครัวอะไรเงี้ยก็ถามว่าข้อเสียมันมีไหมมันก็มีแต่ว่าถ้าแลกกับข้อดีแล้วผมว่ามันเยอะกว่าเยอะ